มึงอย่าดิ
เปิดไฟฉาย
มึงอย่าดิ
อีเหน่ง
อีเด็ก
บ้าเบียร์บ้าเบียร์
ฟังกูแต่ถ้าลืมกูแล้วนะ
ไม่ได้ระบ้าเบียร์มึง
อย่าก่อ
อีเหน่ง มึงมึงไงอันนี้
โอ้ยกูเมื่อย ตาสวยๆเออ
พอแล้ว โอ้โอ้โอ้
กูบอกแล้วงามแล้ว ทานแสงว่าทานทาน ทานแม่ทานแม่
นั่งอยู่ซื่อนั่งอยู่ซื่อ
เอา ซื้อก่อน
ลุกขึ้นมานี่หอมแก้มดิ
โอ้ย อีเหน่ง
เอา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 ลุกขึ้นเอาลุกขึ้นลุกขึ้นมาในหอมแก้มเนี่ย
เอาลุก ลุกขึ้นไม่หอมแก้มเลย
อีเหน่ง
ลุกขึ้นในในหอมแก้ม
โอ้ โอ้ย
โคตรกวาดพวกนี้อยู่ดิโคตรกวาดพวกนี้อยู่ดิซื้อเบียร์
เอาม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 า
โอ้
คืนนาแรง